ตกครับนี่
ตกอยู่ครับ ครับผมสวัสดีนะครับผม อยู่ในช่องตาอ้อมทองนะครับนี่คืออ้วนเห็นสับปะรดนะครับผม นี่ครับสับปะรดมาส่งนะครับวันนี้ อ้วนนะครับผมก็
เบื่อยาแล้วมั้ง
เมื่อกี้
เบื่อยา
น้องช้างนะครับผมก็อยู่นี่นะครับผมก็ได้นำเข้านะครับเพราะว่า
มารับตลปัด
ต้นสับปะรดมาส่งนะครับผม
เพิ่นยตินน
ก็เปลี่ยนกันลงที่คนละรอบนะครับผม พี่ดาวก็เอาเข้าหลักนะครับพี่ดาว
เด็กมา
ต้นสับปะรด ใหญ่นะครับผมต้นใหญ่นะครับ
มา
อะไรครับ
ตลปัด
ตาลปัด
งประมาท
นี่นะครับก็ลองใช้นะครับผมลองใช้ไม้เชลฟี่นะครับลองใช้ไม้กันสั่นครับที่คุณแม่ส่งมาให้นะครับผมนี่นะครับ นี่อ้วนนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย ครับ ควานนเรศนะครับก็กำลังขึ้นอยู่นะครับผมนู่นนะครับผม ขึ้นรถนะครับผมกำลังเอาหญ้าลงนะครับวันนี้ฝนเหมือนจะตกนะครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะ ฝนเหมือนจะตกนะครับผมฟ้าครึ้มนะครับ นู่นนะครับเพื่อพี่ดาวนะครับผมก็ นี่นะครับผมรถใหญ่เลยนะครับ สับปะรดของเราก็1รถนะครับผมกินได้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับผม งวดนี้ต้นใหญ่มากนะครับผมงวดนี้กอใหญ่มากเลย น้องช้างกินดีมากนะครับผมนี่นะครับผมอ้วนชอบนะครับอ้วน ก็ ลองนะครับผมลองใช้นะครับผมไม้กันสั่นนะครับที่คุณแม่ได้ส่งมาให้นะครับผม อร่อยนะครับผมอร่อยมากนะครับ
เนี่ยปัดอะไรเดี๋ยว
มันกินไหมเงี้ย
กินอยู่พี่
เยอะใส่เครื่องเยอะ
เอา
งดไปให้เลย
ยังไงมาจู
นี่นะครับผมสับปะรดนะครับผมต้นใหญ่ๆนะครับผมงวดนี้นะครับผมชุด รอบนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ พี่คอนนเรศนะครับ ต้นหนึ่งนี่เท่าเกือบเท่าตัวพี่นเรศเนาะ ไม่ต้นหนึ่งนี่เกือบเท่าตัวพี่คอนนเรศเลย
หนักหนัก
หนักนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับพี่ดาวนะครับผมนี่พี่ดาว ดาวอร่อยไหมพี่ดาว พี่ดาวไม่ได้เอาตะขอออกนะครับผมพี่ดาว นะครับผมก็ลองใช้นะครับผมก็อาจจะ มีสั่นๆบ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นการใช้ของเราครั้งแรกนะครับผมก็ กำลังหัดนะครับผมกำลังหัดเล่นนะครับ นี่นะครับผมก็หมุนเล่นนะครับผมหมุนเล่น ก็ ช่วงอยู่ในการฝึกนะครับผม ครับ ถือว่าใช้ได้ดีมากนะครับผมไม้กันสั่นนะครับผมก็ตามที่ผมได้ดูมานะครับก็โอเคนะครับผมก็ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกันลงครับพี่คนละเล่น
นะ
เปลี่ยนกันลงบ้างครับผม
เดี๋ยว
เอ้ยอย่า
ก่อนนะ เอา ไว้ว่างคุณนะ ว่างหน้าโต๊ะนะ
อ้วน สับปะรดรอบนี้อ้วนกินดีนะครับผมอ้วนกินดีเลย
หน้าเขาถามอ๋อ
ครับ
เพราะว่าโต๊ะเดียว
นี่นะครับ
ต้นไงเยอะ
ต้นใหญ่ครับผมงวดนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ ฝนฟ้าก็เริ่มมาแล้วนะครับผมบรรยากาศนะครับผม
ไม่แล้วเนาะ
ฝนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
แต่ค่าตรงมาแล้ว นะ ค่าตัวเลย
นี่นะครับผมก็สับปะรดนะครับผมนี่นะครับของน้องช้างของเรานะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ดาวกินดีไหมพี่ดาวกินไหม พี่ดาวกินดีนะครับผมพี่ดาวชอบเลยนะครับ ดูโยกโยกอึบอึบอึบ กัด ครับผมกินอย่างอร่อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูเสียง ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับนี่ พี่ดาว อร่อยไหมพี่ดาว ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ ให้แม่ๆนะครับ ผมได้รับชมนะครับ ผมว่าสับปะรดนะครับ ผมมาส่งหนึ่งรถ หนึ่งรถนะครับ ผมก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผมทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ช่องไอตาออมทองด้วยนะครับ ผมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ